Run หนึ่งตั้งแต่เส้นสตาร์ทจนถึง finish หมดเท่าไหร่
ผมว่าห้าแสนนะพี่
เจ็ดแสนแปดแสน
ถูกต้องอยู่ระหว่าง ห้าถึงแปดแสนครับ
โอ้โหเป๊ะว่ะ
คิดง่ายๆคือเขารื้อเครื่องทุก run
งั้นถามกลับ
อืม
อืม
ถ้า Mactec คันนี้วิ่งเสร็จ
อ่า
ระยะทาง สี่ร้อย เมตรที่สนามคลองห้า Mactec จะเสียตังค์ต่อหนึ่ง run เท่าไหร่ที่คำนวณไว้เออถามย้อนเลยย้อนเกรด
เท่าไหร่ เออ
โหยังไม่ได้คำนวณเลย
<laughs>
อากาศร้อนมาไปเลิกปิดกองคัด
เดี๋ยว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 โอ้โห
มันจะบอกว่าอากาศร้อนร้อนแบบนี้ใช่ไหมแล้วคนอย่างพวกเราเนี่ย
อ่า
อันนี้เรียวๆเลยนะ
อืม
เราเพิ่งเดินทางกันไปทำงานกันมาที่ต่างจังหวัด
อืม
แล้ววันนี้ลงเครื่องเมื่อวานตอนคืน
นะฮะ
นี่ตื่นเช้ามาต่อละ
ต้องมาทำงานต่อ
พอมันเริ่มซึมๆร่างกายมันเริ่มไม่
อืม
active
ใช่
มีตัวช่วยฮะ
หืม
เอาพัดลมมาเป่าตูดกูดิ
ทำไมวะ
พญานาค
พญานาค
คุณรู้จักพญานาคไหม
รู้จักสิ
แหม
เออ
พญานาคนี้มีเครื่องดื่มแล้ว
ครับ
เครื่องดื่มพญานาคที่ผมมีมันมีสามรสวันนี้เข้าไป เฮ้ยทำงานเว้ย
มาเฮ้ยพอทำงานปะ
ขึ้นเลยขึ้น
มามามา
ขึ้น ไปหาซื้อได้กันนะครับร้านสะดวกซื้อ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ชั้นนำห้างสรรพสินค้า
อืม
ดีต่อสุขภาพ
อร่อยอร่อยเลย
ดีต่อสุขภาพทานแล้วก็กระชุ่มกระชวยอย่างผมที่ทำงานเหนื่อยๆมานะครับอันนี้อร่อยมากเลยของผมนี่เป็นน้ำสมุนไพรมีอะไรอย่างงี้นะกินแล้วก็สดชื่น
ใช่ อร่อย ของผมเป็น กระชายดำคำฝอยแล้วก็ชะเอม
อ่าสุดยอด
นี่
ฝากกันไว้ด้วย
อร่อย อ่า
อ่าวันนี้ เราใกล้ถึงเทศกาล reunion ละ
รียูเนียน
เรียกว่ารวมเพื่อน รวมกัน
มันกว่า
ถูกต้องสนุกกว่าแล้วก็ห่างหายกันไปนานจากโควิดก็คือกิจกรรม
อืม ใช่
Drag
Souped Up Thailand Record
Souped Up Thailand Record สองพันยี่สิบสาม
เราเปลี่ยนชื่อ เราเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นไง
Souped Up กลางปี
Souped Up Grand Prix
อ่า
สองพันยี่สิบสาม
อือหือขออีกทีได้ปะ
กูเป็นคนอินเดียเวลาพูดอะไรก็ต้องซ้ายขอ ซ้ายขอขอต้อนรับทุกคนสู่ Souped Up Grand Prix
ต้องวิ่งข้ามเขาบอกว่าวะเนี่ย
สอง พันยี่สิบสาม เออใช่ไหม
เราไม่มาอู่นี้ไม่ได้
เราไปมาแล้วหลายอู่นะครับวันนี้มาอู่นี้เพราะว่าแฟนๆเรียกร้องมาในคอมเมนต์บอกว่าอยากมาอยากมาที่นี่อยากนั่นอยากนี่อยากนี่อยากนั่นอยากอันนี้เหนื่อยคนตัดละพอกูขึ้นตรงนี้มันต้องขึ้นละนี่นี่นั่นนี่นั่นนี่นั่น
ใช่ โอ้โหอยากดูมาก อืม ใช่ ปัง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 
ก็เลยมาฮะ
ครับผม
ตามคำเรียกร้องก็คือพี่แม็กเทคของเรานั่นเอง
อืม ใช่พี่แม็ก
ซึ่งคนนี้นี่เป็นคนที่ นอกกระแส
อืม
หมายความว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนนอกกระแสนะเป็นคนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกี่ยวกับรถยนต์นอกกระแสตลอด
ไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน
เขาใช้เจ
ใช่
กูใช้เครื่องโตโยต้าเหมือนกันในรหัสอะไรไม่รู้
เอออีกรหัสหนึ่ง
เขาทำสองโลกูทำสามโลเขาทำสามโลกูทำหกโล
เออ เออ
เขาสมมุติที่ต่าง แจ๊สวางเค
อืม
กวาง เอส อาร์ อะไรประมาณนี้เขาอะเออเออ
เออใช่ นอกนอกคอกเขาเรียกว่านอกคอกพี่แม็กคอก
อ่า แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
ใช่
แรกๆอาจจะดูแล้วแบบโหได้สนุกได้อะไรแต่พี่แม็กเขาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็ทำออกมา
อืม ใช่ ถูก
จนตอนนี้ก่อนจะไปหาพี่แม็กนี่ท่านผู้ชมเห็น background ข้างหลังไหม
รถเต็มอู่อะ
รถ drift ส่วนใหญ่วาง J ถูกว่าเมิด
เออ
เดี๋ยวนี้วาง K หมดแล้ว
เออ
mactec เป็นคนเปิดศักราชวาง K
เออใช่
แล้วทุกคนก็ K กันหมดแล้วตอนนี้
ล่าสุดเราอัปเดตกันเมื่อกี้หลังไมค์เขาบอกว่าเครื่องเคน่าจะหมดเชียงกงแล้วนะ
ร้อยห้าสิบตัวซื้อครั้งละนะ
เออ
ซื้อครั้งละร้อยห้าสิบตัวตอนนี้ทุกร้านในเชียงกงสหกรณ์เชียงกงรวมตังกันทำป้ายผ้าใบอ่ะ
ว่าไงครับ
ขอขอบคุณแม็กเทคที่มาอุดหนุนเครื่องยนต์
ไม่เก่ง เครื่องเค
ทำให้เชียงกงเรามีเศรษฐกิจเฟื่องฟูนี่นะก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะ
เออจริงเหรอโอ้กรี๊ดเลยอ่ะ
จริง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  สองคันด้วยกันครับเราทำการบ้านมาแล้วสองคันด้วยกันที่ลง Souped Up
ครับ
กลางปี สองพันยี่สิบสาม นี้ของแม็กเทคก็คือหน้ายาว
อ่า หน้ายาวหนึ่งคัน
ไม่รู้เครื่องอะไรเดี๋ยวไปถามเขาแล้วก็อีกหนึ่งคันไม่อยากพูดถึงเพราะเจ้าของกวนตีน
ใช่ อ่าฮะทำไมอ่ะ เฮ้ย
เออ
โชควายุไง
โชควายุ
โอ้โห
อี โว แปด หรือ เก้า ไม่รู้
อ่า
ชุดใหญ่ไฟหยำฉาเหมือนกัน
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วไปหาพี่แม็กกันหน่อยครับ แล้วก็มาเจอกับพี่แม็กครับ
แม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตาโตตกใจครับตกใจครับ เฮ้ยคุณสีสีทองคุณอย่าลืม
นี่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 
ผมลืมไปแล้ว
ไอ้นี่
เอานี่ตัวล่าสุดเลย
พี่
ตัวล่าสุดเลย
จะจะกินสีทองก็ห้ามนะ
ไม่ได้เฮ้ยพี่พี่กินไปแล้วเมื่อกี้
เออ
กูต้องกินพญานาคกูเกิดปีพญานาค
เฮ้ยพูดไปเล่นไปคุณ
เฮ้ย โอ้โห
เออตรงรุ่น
ตรงรุ่นเหรอ
ตรงรุ่น
ของจริงว่ะ
ตรงรุ่นเหรอจิบพร้อมกันเลยมา
เอาชนชน
ชนนี่เด็กต้องชนแก้ว
นี่นี่อ่ะพี่เอาโทษหน่อย
เด็กต้องชนล่างเนี่ย
อือหือ
สุดยอดนะใช่
อร่อยอร่อยอร่อย วิตามินซีเยอะนะครับ
ใช่เลย
อันนี้อันนี้อันนี้พูดกันเรื่องจริงเลยนะหลังกล้องเนี่ย
อร่อย
อืม
พี่แม็ก
รอให้ลองก่อน
กินปั๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยว่ะ
จริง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 
แล้วก็เดินบอกลูกน้องนะ
ใช่
มันกินมันกินอร่อย เออ
ของดีของดี
ซื้อได้ครับตาม ร้าน
ร้านค้าทั่วไปเซเว่นโลตัส
ถูกต้องแล้วก็ห้างสรรพสินค้าได้หมดได้หมดได้
ใช่
มีหมด
หมดได้หมดได้หมดได้หมด
ทั่วประเทศ
เยอะแน่
พี่แม็กครับไม่ต้องแนะนำตัวอะไรกันมากน้องๆใน
ครับ
XO Autosport รู้จักพี่แม็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เรียกร้องมาหาพี่แม็กมากแล้วพี่แม็กเองเนี่ยต้องบอกน้องท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าพี่แม็กเป็นอู่ที่เป็น private นะครับ
ใช่ครับ
อยู่ดีๆจะเข้ามาต้องดูอารมณ์ท่านด้วย
โดนนะครับบอกเลยนะฮะ
ถ้าวันไหนท่านโพสต์ Facebook อารมณ์ไม่ดีท่านรู้จักจอห์นวิกไหมครับ
ฮะ ใช่ครับ
ท่านเขาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้นะครับ
<laughs> เอาว่าลูกกระสุนในจอห์นวิกเยอะเลยนะครับตอนนี้เยอะกว่า
อ่าแต่ ถ้ามีปัญหาถ่ายไม่ได้
ใช่
โทรหาตาก้อย พ่อกู
<laughs> พ่อคุณเลย
เพื่อนเขา
อ๋อ
ใช่
เออ
กิ้งเดียว
กิ้งเดียวกิ้งเดียวพ่อกูก็โดนกัน
บ้า เคารพเคารพ
อ๋อเคารพ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ที่เคารพ
วันนี้
เออ
Souped Up ครับกำลังจะถึงละ
อืม
ครับ
ธันวานี้
ครับ
มาถามความพร้อมครับผมไปมาหลายอู่ละ
ตอนนี้ยังไม่พร้อมเพราะรถยังไม่เสร็จ
ไปงั้นกลับไปเลิกกองเฮ้ยไป
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสิอะโถ
จบจบจบปิดกล้องปิดกล้อง
ก็ถามเอาความพร้อม
ไม่ไม่ไม่เสร็จแต่คือกำลังทำอยู่นี่ก็อย่าง
อ่
อ๋
ที่เห็นอาอา
า
อ
อาคารที่อยู่ที่อู่ก่อนคือจริงๆอ่ะ Souped Up ที่วาง
อืม
วางแผนไว้อ่ะจะมีลงสองคัน
อืม สองคัน
คันคันหนึ่งก็คือหน้ายาวเครื่อง แอล เอส อยู่พระรามสอง
เฮ้ยอันนี้ของดีนี่
อ่าอ่า
แอล เอส
มี แอลเอส
อ่า
เครื่องของดีนี่
ด้วย
อ่าใช่ใช่ แอล เอส Turbo อะไรเงี้ย
อยู่พระรามสองท่าข้ามเหรอ
ท่าข้ามอยู่ท่าข้าม
ถ้าข้ามคุ้นคุ้น
อ่า
โอ้ยมันไม่ทำรถพี่หรอก
ทำมอไซค์ใช่ไหม นี่นี่
เอส
นี่ไงล่าสุดโทรคุยกันเฮ้ย
อ่ะยังไงยังไง
เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนจากคันเร่งอ่ะเป็นแฮนด์ให้มึงแล้วนะ
พี่เห็นท่าปะ
เห็น
เห็นปะเวลามันถ่ายคลิปนะ
ต้องโค้งหน่อยนะ
เออนี่นี่เออสไตล์เขา
เขามีท่าอยู่
ชอบมากเลยข้อนิ้วเลยอะ
เอาบีบปั๊บบีบปั๊บนะ
เดี๋ยวปล่อยอ่า
ไอ้โบ้ไอ้โบ้โบ้มึงเอานมหนูไอ้โบ้โบ้
เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากคันเร่งคันเร่งเท้าเป็นแฮนด์ให้มันแล้ว
อ่าอ่า
เออ
มันน่าจะถนัดกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้ง Guinness Book World Record เลยนะครับ
ว่า
ทำไม
ลงอู่มัน
ว่า
เป็นอู่ที่มีเก้าอี้พลาสติกและเฉือนขาเยอะที่สุดในประเทศไทย
ทำไมต้องเฉือนวะ
มันนั่งทำมอไซค์ไง
อ๋
มันง่ายไงพี่
เก้าอี้สูงมันไม่ได้ไงมัน
อโอเคโอเค
เออ
พี่ไปอู่มันใช่ปะเก้าอี้แม่งเหลือขาแค่นี้
เออเออ เออเออเออ
สั
ทั้ง้อู่
นๆเลย
เอากูนึกว่ามันไอ้นี่
มันเฉือนเขาทำเขาทำมอไซค์
จงใจใช่ไหม โอเค
กระแสหน้ายาวบ้านเรามันมันฮิตมานานแล้ว
อืม
โอเคเครื่องยนต์บ้านเรา
อืม
มีอยู่สองประเภทที่ฮิตมากสำหรับการทำหน้ายาว
อืม
ครับ
หนึ่งก็คือสอง
เจ
เจ แซด จี ที อี
ถูกต้อง
กับดีเซล
แล้ว ดีเซล
อ่า
สี่เจเจ
กระบะ ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันคือสองอย่างที่ประสบความสำเร็จอะ
ใช่ใช่
แล้วมันมีผลงานจากทุกๆอู่การันตีสับเปลี่ยนหมุนเวียนแชมป์กันไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทำไม Mactec ถึง ฉันไม่เอา ทู เจ
อืม
ฉันไม่เอา โฟร์ เจ เจ ฉันเป็น แอล เอส เพราะอะไร
สาเหตุแรกที่ไม่เอา โฟร์ เจ เจคือทำดีเซลไม่เป็น
อืม หนึ่งจบตัดทิ้งไป
อ๋อ
ตัดทิ้งไป
ไม่ต้องหาเหตุผล
<laughs> ไม่ต้องถามเยอะ
สอง เจ เนี่ยเบื่อแล้ว
อ๋อ
ทำมาทั้งชีวิต
อย่างที่เห็นนะรถ drift ยังไม่เอาไม่เอา
คนทำเยอะแล้วด้วย
J เลยเป็น K หมดเห็นป่ะ
อ่าใช่
อืม
ยังเป็น K หมดเลย
อืม
อืม
ก็คือเบื่อ
อืม
เบื่อ
คนมันเล่นเยอะแล้วเราไปเล่นซ้ำๆเขาทำไมเอาอะไรที่มันแปลกๆดีกว่า
คอมเมนต์ไม่ต้องมานะครับเบื่อบ้าบออะไรถ้ารู้จักพี่แม็กจริง
ไอ้เฮียกูเล่นมาตั้งแต่ปีอะไรวะ
ตั้งแต่ผมเรียนมัธยมอ่ะ
อ้าวเต้ยขับ เจ แซด ขับ เจ แซด ปีอะไรอะ
เออกี่ปี
มัธยมอ่ะ
แล้วกูเล่นตั้งแต่ก่อนขับ
แล้วอ่ะ
เจ แซด อีกอะ
โอ้โห
พี่ใส่เครื่องตั้งแต่เครื่อง สอง เจ ตัว สอง สามแสนอ่ะสามแสนอ่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
อยู่นี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้กลับมาราคานั้นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็กลับมาราคานะมันเคยลงไปถึงแบบห้าหมื่นแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาเป็นแสนกว่าบาท
เออ
โอ้โห
สองแสนกว่าเหมือนกัน
ผ่านมือมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าผมว่าหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย
เยอะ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 มากเยอะ
อืม
ระเบิดทิ้งไปก็เป็นร้อย
มาก
อืม
อ่ะพูดถูกไหมระเบิดทิ้งแบบเพราะต้องสู้ก็เป็นร้อย
ใช่ใช่
อ่า
เออเออมันต้องวิจัยก็เลยเปลี่ยนหันเปลี่ยนมาเป็น
วิจัยอะงานวิจัย ก็เลยเป็น
แอล เอส
แอล เอส แล้ว แล้วก่อนหน้านี้คือทำ รถบ้านทำอะไรรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันมันหนุกดีอะแล้วมัน
อืม
torque มันรอบต่ำมากมันขับง่ายแล้วก็ค่อนข้างทำแรงม้าได้เยอะ
ครับ
ก็เลยเอา แอล เอส มาทำแล้วคือมันยังไม่มีใครทำ
อืม เออ
คือถ้ามีคนทำกูก็ไม่เอาอีกอะ
อ่าฮะ
พี่ก็เปลี่ยนเครื่องอีกอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
ถามแบบ ขัดหูขัดตาขัดใจ
อืมอืมอืม
แล้วทำไมไม่เอาเคใส่หน้ายาวอ่ะ
เออใช่พี่
จริงๆมันได้นะเว้ยแต่คือต้องทำชัสซีใหม่เพราะว่าเรื่องน้ำหนักมันไม่ match อย่างเนี้ยอย่างล่าสุดที่ไปงาน งาน drag ที่อเมริกามาเพิ่งไม่
ที่อเมริกา ไม่กี่เดือนเนี่ย
ไม่ไม่เดือนที่แล้วเอง
อืมอืม
อ่า
ก็มีคันหน้ายาว K อยู่สองคันก็เร็วนะวิ่งอยู่หก
อืม อืม
โอ้โห
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
แต่ว่าชัสซีเขาเล็ก แล้วเราทำชัสซีใหญ่ไปแล้วไง
อ๋
โอเคมัน
เออ
อ
มันต้องขึ้นเฟรมใหม่
มัน
อืม
ขึ้นเฟรมใหม่เพื่อลดน้ำหนักให้มัน match กับแรงม้าเครื่อง มันก็วิ่งได้แต่จริงๆ
อืม
ถามแบบถามแบบคัดคัดคัด
แล้วอ่ะ
ถ้ามีโอกาสจะทำเป็น K ไหมได้ยังมีไหม
อ่า
คัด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 อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองแอล
record เออ
เอส ก่อน
ไอ เอส ก่อน
ถ้ามันโอเคแล้วว่างก็อาจจะทำ K
ต้องบอกน้องๆอย่างนี้นะครับว่าเฟรมมันมีอยู่แล้วแล้วถ้าเอาเฟรมเฟรมระยะฟุตแบบนั้นที่มัน
ใช่เฟรมมันมีอยู่แล้ว
มัน
ทำทรงเครื่อง
มัน
ยาว
ใหญ่มาใส่เนี่ย
เสียมันเสียเปรียบ
อืม
ไม่ต้องสู้ใครเลย
ใช่
ใช่เพราะแรงม้าต่อน้ำหนักมันมันเสียเปรียบ
จบ ไม่ได้
มันไม่ได้
ไม่ได้
เออยาวไปก็ไม่ดีครับ
อืม
อ่าใช่ยาวไปก็ไม่ดีใช่ถูกต้อง
สั้นไปก็ไม่ดี มันต้องเหมาะสมกับเครื่องยนต์และแรงม้าที่ตัวเองสร้างโปรเจกต์ที่จะวาง
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ต้องบอกน้องๆนะครับการแข่งขันรถไม่ใช่ว่าแหมดูแต่รูปทรงมันมันมีวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นด้วย
ใช
ใช่ใช่
่
ใช่ไหมใช่ไหมก็เลยเป็น แอล เอส
ก็เลยเป็นแอลเอส
ซึ่งมันก็กลับมาเป็น Original Drag เลยถูกไหมเพราะอเมริการุ่นเล็กๆก็หน้ายาวรุ่นชาวบ้านตำบลอบตมันก็แอลเอสกัน
อ่ารุ่นรุ่นที่เป็นสต็อกก็ยังเป็น แอล เอส อยู่
อืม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 แบบที่เมืองนอกถามประสบการณ์เมืองนอกหน่อยนะ
ใช่ใช่ ครับ
อยากรู้ไปมีไหมหน้ายาวที่วาง
อืม
แอล เอส
มีมีแต่ก็จะไม่ใช่รุ่นท็อปพวกแบบท็อปแอลกอฮอล์หรือ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอบต
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่างนั้นวิ่งเท่าไหร่พี่
อบต
อย่างนั้นก็วิ่งอยู่หก
ฮะ
หกต้น
หกต้นห้าก็มีถ้าเป็นตัว
โห
supercharge
ซึ่งแม็กเทคคันนี้มี
ถ้า N
supercharge ป่ะคันที่ทำอยู่ท่าข้าม
เทอร์โบเทอร์โบ
เป็นเทอร์โบ
เทอร์โบเทอร์โบ
เอาละ หนักหน่วง
เครื่องมันกี่ซีซีพี่ แอล เอส
ตัวที่วางเนี่ยลองก่อนเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วก็มีประกอบไว้เป็น
ห้าพันเจ็ด
เจ็ดพันห้าร้อย แล้วอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
แอลเอส หนึ่ง แอล เอส สอง แอล เอส สาม ของพี่
เอ่อ แอล เอส หนึ่ง ที่วางอยู่ในหน้ายาวตอนนี้ แล้วก็มี แอล เอส เอ็กซ์ ประกอบเสร็จแล้ว ก็คือถ้ามันวิ่งได้อะไรโอเคก็
อ่า
เอา
อาจจะเอาตัวนั้นลง
แอล เอส มันมีถึงรหัสไหน
จริงๆ มันมีหนึ่งถึงเก้าเลย
หนึ่ง อ่าหนึ่งนี่คือ แอล เอส หนึ่ง
อืม
ใช่
ตัวแรกๆปีเก่าๆ
ใช่
อืม
แอล เอส สอง
สองสองก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็มีสะที่นิยมจริงอะนะ
อ่า
จะมีสองกับสามนอกนั้นไม่ค่อยนิยมเพราะเรื่องของฝาสูบเรื่องของซีซีอะไร
อืม
อ๋อ
ประมาณนั้น ที่เขานิยมมาทำกัน
ผมถามเป็นความรู้ผมอยากรู้ว่าเครื่อง
สองกับสามจะนิยม
แอล เอส เนี่ยมันใส่จากใน body รถอะไรพี่
เยอะครับ เยอะเยอะมากกระบะก็มีรถ Camaro Corvette แล้วก็ถึงรวมถึงตัวอื่นๆที่มันอยู่ในเครือ จี เอ็ม ก็ใส่ แอลเอส
อ๋
แต่แต่คิดง่ายๆมาจาก
อ
Corvette แหละ
เยอะมาก
เอาจากคอเวท
อ่าอ่า
เยอะมาก
ถ้าเกิดจะให้เห็นภาพก็ Corvette
อ่า Corvette Camaro
อ่า อ่า Camaro
อ่าฮะ
ที่เยอะๆ
สองอย่าง
มันยังสามารถเบิกใหม่ได้อยู่ใช่ไหมพี่
หลักๆ เบิกใหม่ได้ เครื่องเก่าๆเนี่ยอเมริกาข้อดีอย่างหนึ่งคือเครื่องเก่าต่อให้เป็นเครื่องคาบิวอะเขาก็ทำ reproduct
ฮะ
สามารถเบิกเครื่องใหม่เพื่อมาใส่รถแบบ เขาเรียก restore หรืออะไรได้ได้หมดเลย
อืม โอ
อืม
ยันถึง้เครื่องที่ออกมาใหม่ล่าสุดก็สามารถเบิกใหม่ได้
โอ้โหดีว่ะ
มันเขาเป็นประเทศผู้ผลิตไง
อืม
ใช่
ถ้าเราดู Discovery Channel เนี่ยมันมันเบิกแล้วมันมันกล่องส่งมาเลย
แล้ว แล้ว
อืม
จำนวนเขาเรียกว่าอะไรการบริโภคเขาเยอะ
ใช่
ฮะ
จำนวนคนใช้เขาเยอะเขาก็สต็อกก็มีคนซื้อตลอด
อ๋อ อืมอืม
เป็น
แล้ว
อืมอืม
คาบิลเลยก็มี
แล้วเช่สามารถสั่งให้เขาโมมาได้ด้วยนะ
อ่ะได้ด้วยเหรอ
ใช่ได้ได้มันก็จะมีเป็นหน่วยแบบเหมือนแบบ
แผนกอีกแผนกนึงอ่ะ
performance อะไรเงี้ย
อ๋
เออ
Chevrolet Performance Ford Racing แล้วก็มีถ้า
อ ครับ
Mopar ก็เป็นไอ้น่ะเออ
เออเออว่ากันไป
โอ้โห
คือเช่สั่ง step ได้เลย
Mopar Performance
ให้เขาทำไส้ในมารอหรือยังไงจะเอาแค่ท่อนตรง
อืม
หรือจะเอาข้าง หรือจะเอา
สั่งได้หมด
ได้หมด
แยกขายหมดเครื่อง
โอ้โห
อ่าแยกขายหมด
เกียร์กล่องแล้วก็
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
step เอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เป็น step เขา
อืม
อันนี้น้องๆให้ดู Discovery นะอ่ะอย่างเช่นรายการของ Gas Monkey อ่ะให้ไปดูได้เลย
อืมอืม
นั่นก็สั่งกันเละเทะเลย
อืม
คือวันเดียวมาทั้งเครื่องทั้งเพลากลาง ทั้งเฟืองท้าย
แพ็คมาเลย
ทั้งโช้คมาทุกอย่าง
ชุดใหญ่เลย
ใช่
แล้วเขาก็ประกอบสายแต่สายไฟบางอู่ก็ต้องมานั่งทำเอง
อืม
เพราะ
ใช่
อืม
มันเป็นการ modify รถเป็น
อ
ใช่เขา
custom อะไรอย่างเงี้ย
ืม
จะมีเป็นแพ็กเกจถ้านอกเหนือแพ็กเกจก็จะมีอู่ข้างนอกที่เขารับทำอีกต่างหาก
อ่าฮะ ครับ
ครับ
เป็นพันม้านะเว้ยเชษ
โอ้โห
ใช่ใช่
แม่งเครื่องพันม้ามาเลยนะว่าอยู่ในกล่องมึงไม่ต้องทำอะไรเลย
ใหม่ๆเลย
สตาร์ทติดก็ไปได้เลยอ่ะ
เครื่องคาบิลพันม้าก็มีเป็น big block มี
โอ้โหของจริง
ของจริงไหม
เออของจริง
มี
อเมริกาก็ถึงเป็นผู้นำในการแข่งขัน drag ไง เอ็น เอชอาร์
อืม
เอคราว
ใช่ใช่
อืม
นี้ก็เป็น แอล เอส เดี๋ยวก็เปลี่ยน step ไปถ้ามันวิ่งได้ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับ
อืม
ที่อยู่ท่าข้าม
วันเนี้ยเพิ่งคุยล่าสุดกับทีมงานกับอ๋อว่าเดี๋ยววันพฤหัสหน้าจะเข้าไปจูน
อืม
คือเสร็จหมดแล้วเหลือจูน
อืม
โอ
แค่นั้นเอง
กับเครื่องตัวแรก
้
กับเครื่องตัวแรก
หวังไว้เท่าไหร่ครับแรงม้า
อ่า
ก็น่าจะมีสองพัน
สองพัน
สองพัน
ครับ
สองพันก็จะถือว่าเยอะสุด ณตอนนี้นะในในสนาม
ครับ ก็ถ้าใครเยอะกว่านี้ก็จะทำขึ้นอีกแค่นั้น
ใช่ เชื่อด้วย เพราะคนนี้ไม่ธรรมดา
<laughs> ใช่ใช่ใช่อันนี้ของ
เออ
ธรรมดา
จริง
แต่น้องไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวนี้สหรัฐอเมริกาเองก็ใช้เครื่องยนต์
<laughs>
วี แปด เมื่อก่อนเขาจะ anti เรื่องเทอร์โบถูกไหมพี่แม็กสหรัฐอเมริกา
อ่าฮะ
ใช่ใช่
เขาจะเป็น supercharge
อืมใส่ supercharge
ไม่แต่เอาจริงๆนะ
อ่าแต่
supercharge แรงสุด
อ่าแต่แต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นรถ drag
อืม
อย่าง Street Outlaw รายการ Street Outlaw แม่งเทอร์โบหมดเลย
อืม
ใช่ใช่
มันเทอร์โบหมดเลย
ใช่เทอร์โบ
อ่าฮะ
แต่ยกเว้น
มันเซ็ตง่าย
ยกเว้นไอ้รุ่นใหญ่ weight ใหญ่นะอันนั้นยังไอ้ไอ้
อ่าอ่า
Top Fuel อะไรพวกนี้ยังเป็น supercharge อยู่
อ่า
ใช่
อ่าแต่แต่ก็อย่างว่าไปถึงขั้นนั้นแม่งระยะทางสี่วินาทีมึงหมดกี่แสนนะหมดเป็นล้านป่ะ
ล่าสุดที่ไปมาเนี่ย
อืม
ก็ไปคุกคีอยู่กับทีมแข่งไปอยู่กับเขาไปช่วยเขาเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามว่า เนี่ย run หนึ่งอ่ะ
อืม
หมดเท่าไหร่วะ
อืม
อืม
ให้ถ่ายดีกว่าถ่ายมาคนละทีอะ
เอาเป็นเงินไทยเหรอพี่
เงินไทยเงินไทยเอาเงินไทย
ไม่รวมรถนะ คือแบบค่าใช้จ่ายระหว่างวิ่งไปเนี่ย
ไม่รวม
วิ่งเลยนะ
ค่าใช้จ่าย run หนึ่งตั้งแต่เส้นสตาร์ทจนถึง finish หมดเท่าไหร่
ผมว่าห้าแสนนะพี่ รันหนึ่งห้าแสน
เจ็ดแสนแปดแสน
ถูกต้องอยู่ระหว่าง ห้าถึงแปดแสนครับ
โอ้โหเป๊ะว่ะ
คิดง่ายๆคือเขารื้อเครื่องทุก run นะครับน้ำมันที่ใช้เนี่ยมันเป็นมันเป็นไนโตรซึ่งซึ่งมันกินมาก
ไนโตรมีเทน
เออ
หนึ่ง run เนี่ยใช้ไนโตรทั้งหมดหกสิบลิตรแล้วไนโตรลิตรเท่าไหร่เจ็ดร้อยป่ะคูณไปสี่หมื่นกว่า
ใช่
อืม
ยางเปลี่ยนทุก run
อ่า
หืม
ปึ๊บลูกก้านเปลี่ยนทุก run นะเว้ย
ฮะ
แล้วทำไมไม่ทำเครื่องอีกอันนึงย้ายใส่ไปเลยง่ายกว่าไหมอ่ะ
เออ
เสื้อ billet
โอ้โห
แค่ไม่เปลี่ยนเครื่องก็ต้นทุนมหาศาลแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาไปดูเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งต่อเนื่องกลับมาหรือ
อืม
เออ
เพราะว่าก้านเนี่ยใช้รันที่สองไม่ได้แม่งคดเลย
โห
ลูกสูบฝ่อเลย หัวเทียนเอางี้ดีกว่า หัวเทียนอ่ะคุยกับเขาอ่ะเขาบอกอ่ะหัวเทียนอ่ะที่ใส่ไปอ่ะ
อืม
มันจุดระเบิดใช้งานจริงๆได้แค่สองร้อยเมตร นอกนั้นมัน melt melt ไปหมดเลยก็คือละลาย ที่เหลือเนี่ยวิ่งเหมือนดีเซลเว้ยหลังจากสองร้อยเมตร
ที่พูดมาเคยเห็นเรื่องเดียวคือเรื่องหัวเทียน ถ้าเช่เข้าไปใน
อ่า
truck ของของทีมแข่งอ่ะ
ครับ
มันจะมี shelf หนึ่งอ่ะสปอนเซอร์เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อืม
จะเป็นสล็อตหัวเทียนมีเยอะมาก
อืม อ่า
แล้วจะใช้ก็ดึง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 ออกมาเลยนะ
อ่าฮะ
สปริงวาล์วเนี่ย สี่ run เปลี่ยน
สี่ล้านเปลี่ยน
ถูกไม่งั้นไม่ได้พัง
โอ้โหไม่แปลกใจทำไมถึงห้าแสนหกแสนเนี่ยอุ้ย
เขาเข้าใจยัง ทำไมถึงห้าถึงเจ็ดแสน
โอ้
ด้วยเหตุผลนี้แหละ
โหโหดจริง
งั้น
คลัตช์ก็เปลี่ยนทุก run
งั้นถามกลับ
อืม
อืม
ถ้า Mactec คันนี้วิ่งเสร็จ
อ่า
ระยะทาง สี่ร้อย เมตรที่สนามคลองห้า Mactec จะเสียตังต่อหนึ่ง run เท่าไหร่ที่คำนวณไว้
เท่าไหร่
เออ ถามย้อนเลย ย้อนเกรด
เออ
โหยังไม่ได้คำนวณเลย
<laughs>
แต่น่าจะห่างไกลเขาเยอะอะ
อ่าฮะ
สักสักสักแสน
แต่ถ้าถ้า
แสนหนึ่งถึงไหมพี่
แสนหนึ่งกูว่ากูเลิกดีกว่า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นมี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 
ได้นะได้นะห้าหมื่นได้นะต่อ run ได้นะ
มีมีอาจจะต้องมี
ถ้า run ละแสนกูว่ากูเลิกดีกว่า
เออ
เพราะมันก็ใกล้ไปหน่อย
เออ
เออ
นะ
ไม่เราคงไม่แบบไปบ้าระห่ำถึงขนาดเขาเพราะเขาใช้น้ำมันไนโตรของเรามันเป็นแค่เมทานอลเพราะฉะนั้นอย่างรุ่นท็อปแอลกอฮอล์เขาก็ไม่ได้
ครับ อืม
maintenance ขนาดนั้นไอ้รุ่นที่ maintenance ขนาดนั้นมีอยู่สองรุ่นคือ
ครับ
Top Fuel กับ Funny Car แค่นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเป็นแอลกอฮอล์เราไม่ต้องจำเป็นต้อง maintenance ขนาดนั้น
อ๋อ
ถามอันนี้ให้คนดูเข้าใจ พี่ไปสนามแข่งคนดูเยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
เป็น festival ถูกไหมครับ
หลักหมื่น
หลักหมื่น
โอ้โห
และค่าเข้าไม่ได้ถูกนะเว้ย
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่พี่อยากรู้
วันที่ไม่แต่ละวันราคาไม่เท่ากันก็ตั้งแต่พันห้าถึงสองพันห้า
อืม
ต่อวัน
ที่ถามเนี่ยเพราะอยากให้ท่านผู้ชมไปที่สนามแข่งนะครับ
แข่งหกวัน
หกวัน
คือท่านผู้ชมคนไทยเนี่ย อันนี้ไม่จะบอกว่าไม่ว่าก็ไม่ได้ ว่าท่านเลยแล้วกัน ถ้าท่านไม่พอใจ
อืม
อืม
ผมท่านก็ด่ามาข้างล่าง
อืม
อืม
การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตหรือการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอเค ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปถึงบ้านถึงมือถือของคุณ แต่สุดท้ายถ้าคุณอยากให้วงการมันพัฒนาไปในทุก ๆ ด้าน คุณต้องไปดูที่สนามถูกไหมพี่แม็ก
ใช่
ผู้สนับสนุนเวลาเขาไป
ถูก
ใช่สปอนเซอร์
เปิดบูธอย่างเช่นพญานาคเราไปเปิดบูธอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ก็ไปอุดหนุนเขาปีต่อไปเขาก็อยากจะมา
ถูก ใช่เป็น
support อีก
สังเกตดีๆนะรายการแข่งใหญ่ๆระดับ World Class อ่ะเขาจะไม่มีไลฟ์สดนะครับ
อืม อืม ไม่มีสตรีมมิ่ง
อืม
ไม่มีสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น Drift Master
อืม
ฮะ
เต็มที่ก็จะมีให้ดูว่า Qualify พอวันแข่งเขาไม่ให้นะครับปิด
อืม ปิดเลย ถ้าจะดูต้องจ่ายเป็น pay per view
อ๋อ
ใน YouTube มีมี
ใช่ถูกถูกถูก
ต้องเสียตังค์อ่ะ
เอ็น เอช เอ ก็ต้องจ่ายเป็น pay per view
อ่า
ถูกจ่ายให้ เอ เอช ไอ เอ
เออ
แดกก็เหมือนกัน
อืม
เนี่ยแหละคือมันทำให้วงการมันมันรัน
ถูกต้อง ถูกต้องอย่าให้ไทยต้องถึงขั้นนั้นเลย แ
อืม
อืม
ต่จริงๆผมอยากให้ถึงนะเพราะจะได้เข้าใจกันแล้วว่า
อืม
ใช่
ทุกอย่างพอพอไม่ได้ดั่งใจคุณก็จะบอกว่าทำไมไม่พัฒนาทำไมสนามคลองห้าถึงเป็นอย่างนั้น ถ้าท่านไปกันเยอะๆสิ
ก็ก็ดู ก็ดูค่าเข้าเราอะค่าเข้าเขาแต่เราก็เข้าใจว่า
สองร้อย
อืม
ว่าค่าครองชีพมันไม่เหมือนกันแต่คือ
เข้าใจ
ครับ
มันก็
ก็ลดลงมาแล้วนะ
ลดลงมา
ใช่
เขาสองพันอ่ะเราสอง
แล้วเออ สิบ
ใช
ร้อย
เท่าสิบเท่าใช่
่
ใช่
ใช่
แค่ท่านเข้ามาดูกันบ่อยๆอ่ะสนามก็
อืม
ถ้าคุณชนิน
อืม
มีเงินผมว่าเขาก็ทำสนาม
ใช่
ใช่
สปอนเซอร์เข้าพี่แม็ก
มีไม่ยอมทำชนินนะ
ไปสวยแล้ว แต่ว่าทำรถท่านไปดูท่านมาอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าในรายการแข่งขันปีหน้า
ใช่ครับ
Souped Up ก็จะทำอีก
สปอนเซอร์ก็เพียบเลย
นักแข่งก็ได้สปอนเซอร์จากพญานาค
ใช่
แต่รถกันไปอย่าง
ใช่
อ่า
เช่นพี่เกิดปีพญานาคก็จะเป็นหน้ายาวพญานาค
อ่า อ่า คาดลายพญานาคเนี่ย
ถูกไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามสปอนเซอร์
ชงชงให้หวานเจี๊ยบใช่ไหมเนี่ยทั้งหมดมันเป็นมันเป็น ecosystem เดียวกันอะ
ใช่ครับ
ใช่เป็น ecosystem
เพียงแต่ถ้าคุณเฮ้ยไม่เอาอยู่บ้านดีกว่าดูสตรีมมิ่งก็
ใช่
อืม
เป็นไปได้ว่าปีนี้อาจจะไม่มี stream หรือเปล่า
ใช
คุณก็ต้องมาดูที่สนามนะครับนะ
่ ใช่
และอารมณ์อ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ย
ไม่เหมือน
อย่างเอาทำไมต้องนั่งถ่อเครื่องบินไปไปเป็นวันไปนั่งไปเสียค่าตั๋วดูไอ้
อืม
YouTube อะกูก็ดูไม่รู้เท่าไหร่แล้วโอ้โหแต่
อืม
อืม
พอไปดูงั้นมัน
อารมณ์มันได้นะพี่
เสียงความสั่นสะเทือน คือมันไม่สามารถดึงเสียงจริงๆเข้ามาในกล้องได้
กลิ่น
อ่า
นึกออกไหมกิน
ความแสบตา
เออ
ตอนเร่งเครื่องหูแม่งแก้วหูเขย่า
เออ เออ
สถานเลยอ่ะ
เออเออ
เอาง่ายๆไอ้รุ่นท็อปท็อปเนี่ยนั่งอยู่อัฒจันทร์เนี่ยไม่ใส่ที่ที่อุดหูนี่ปวดปวดเลยนะ
เอียปัก อืม
อืม
ปวดเลยอ่ะเออมันได้อารมณ์
เนี่ยถึงจะบอกท่านผู้ชมนะ
อืม
มารับชมที่สนามเยอะๆมาอุดหนุนสปอนเซอร์เยอะๆ
เรื่องอารมณ์แม่งผิดกัน อืม
แล้วการแข่งขันมันจะพัฒนาไปข้างหน้า
อืม
ใช่ครับ
อย่าให้การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตมันหยุดอยู่แค่นี้
ใช่
อืม
มันหยุดอยู่แค่คุณสนุกใน YouTube แล้วจบ
อืม
อืม
เอาโอเคไกลบ้านไกลเมืองต่างจังหวัดมาไม่ไหวน้องๆที่
ไม่ว่ากัน
สตุ้งสตางค์ไม่ไม่ว่ากัน
อืม
อืม
แต่มีกำลังอ่ะ
อืม
มาเถอะมาดูกันพี่แม็กทุกคนบอกชอบพี่แม็กแต่ไปอยู่ถึงสนามไม่เห็นมีกองเชียร์มีเงียบ
ใช่
เออ
นั่งกัน
ปลายไฟก็ได้
ไปอเมริกาเดี๋ยวก็ชูป้ายกันก็เชียร์กันเอ้
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ยเอ้ยอ่า
ใช่
ถอดเสื้อโบก
เออเออใช่ไหม
เออ
เออ
ครับแล้วผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
พัฒนาไม่ว่าจะเป็น drag หรือ drift หรือ whatever
ใช่ครับ
ทั้งนั้นแหละ
มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะหน้ายาว
ใช่
หน้ายาว
ตั้งโปรเจกต์ไว้ทำลายสถิติไหมครับอยากเห็นเลขห้าเลยไหมในอันนี้หรือจบๆกันไปหรือว่าเอากุ้มกิมหกศูนย์
โอ้ย ก็ได้เท่าเขาก็ดีใจแล้วอย่าไปคิดทำลายตีเลย
ไม่คิดจะเป็นแชมป์เลยเหรอ
อยู่ที่อ๋ออะ
ใครอ๋อขับเหรอ
<laughs> เอาแล้ว
อ๋อขับอ๋อขับ
ฮะ
ฝากอะไรถึงอ๋อเลยครับ
โอ้โหพี่อ๋อขับเหรอฝากอะไรครับพี่
ขับนะทำเสร็จแล้วขับนะ
เออ
ถ้าไม่ขับโดนเลยครับ
มึง มึงตัวตั้งตัวตีได้อ๋อ
มันพูดกับพี่ว่าอะไรครับ
ฮะพี่พี่ทำทำหน้ายาวให้ให้หน่อยดิ
มันพูดกับพี่ว่าอะไร
เออ
อ่า
อยากขับเดี๋ยวผมทำโครง
อ่า
เฮ้ย
ให้นี่ไงเสร็จแล้วนะ
อ่า แล้วถ้าเสร็จไม่ขับตบนะครับ
เออ
เพี้ยนะครับเพี้ยพัวพัว
เฮียนะครับ
อ่านั่นคือหนึ่งคันนะยาว
กดดันแล้ว อ่า
อีกหนึ่งคันคือคันนี้ถูกไหมพี่แม็ก
นี่
อีคาเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
พี่แม็กเดินพานำไปข้างหน้าเลย
ไอ
อีเดีย
อีโว
อีโว
อีโวอีโว
เดินนำไปข้างหน้าเลยโอเค
โอ้โห
คันนี้เป็นของ
โจสตอม
โจสตอม
โจสตรอง
มันออกไปข้างนอกนี่ก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็รอหย่อนเข้า
นี่ มีอะไรบ้างเครื่องนี้
นี่
หรือมีทุกอย่างที่ต้องมี
ก็มีมีทุกอย่างที่ต้องมีดีกว่า
สุดพารากราฟยังที่ของในโลกมี
สุดพารากราฟแล้วสุดพารากราฟแล้ว
โอ้โห
ก้านอลูมิเนียมนู่นนี่นั่นก็ของอะไรนั่นก็ใส่หมดอะ
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
ใครขับก่อนพี่อยากรู้
เกียร์
ไอ้โจดิ
โจขับดิ
รถมัน
โจขับเองเลยเหรอ
อืม
ลูกก้านข้อ
ใช่
ขาดเสื้อที่ยังไม่ใช่ billet
ข้อ เสื้อใช่ขาดเสื้อที่ยังไม่ billet ฝาไม่ billet แค่นั้นเอง
อ่าอ่า
อือหือ
เกียร์เป็น
ก้านก็เป็นอลูมิเนียมเกียร์เป็น Dog H ยี่ห้อเดน
อืม
ด็อก เอช ยี่ห้อเดน
อ่าห้า speed
ในรุ่นของโจสตอมมันใส่เป็น sequential ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เพราะเป็นยาง radial ต้องเป็น
ต้องเป็นด็อก
H
เอช อ๋อก็ คือ
Drag radial ไม่ใช่ radial
ก็คือเหยียบคลัตช์เฉพาะเกียร์หนึ่ง
ใช่ใช่
ที่เหลือก็
ที่เหลือ
ใช่ใช่ที่เหลือก็ยางทั่วไป
แล้วเกียร์ฝากอะครับในฐานะคนเล่น อี โว
เกียร์ฝากกำลังทำอยู่เป็น billet ครับเพราะว่าเกียร์ฝากมันชอบแตก
เกียร์ฝากเดิมไม่ไหว
ใช่เป็น billet เดี๋ยวเดี๋ยว
กระโดดตุ้มพังเลย
Billet เลยอ่ะ
เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
แล้วเมืองนอกไม่มีเหรอ
ใกล้จะเสร็จแล้วมีมีมี
มีลูกเท่าไหร่อยากรู้เกียร์ฝากแต่ง
เออประมาณแสนกว่าบาท
เหมาะกับมึงมากเลยอ่ะโก้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทแค่เสื้อนะเว้ยยังไม่รวมข้างใน
ฮะ
โอ
จริงเหรอ้พี่
ย
ใช่นี่
เอาแบบพร้อมใส่รถผมเลยอย่างเงี้ย
คือคือ คือประเด็นเนี่ยไส้ข้างในเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าที่มันแตกอ่ะเพราะเสื้อมันรับไม่ไหวมันบิด
อืม
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างน้อยควรจะมีเสื้อเป็น billet
อ๋อ
อื ม
แต่แต่เราก็ไม่ได้สั่งเมืองนอกหรอกกำลังทำอยู่ ซี เอ็น ซี อยู่
ซี ซี ขึ้นมาเองเลย
ใช่ซึ่งมันก็เหมือนกันแหละงานซี
อืม
เอ็น ซี เราก็เลือกวัตถุดิบเป็นดีหน่อยอลูมิเนียมเกรดสูงหน่อย
อืมอืม
ไม่ขอบอกหน่อยแล้วกันว่าอะไรอะไรเงี้ย
<laughs>
เชษคุณอย่าดูถูก อี โว นะเว้ย
ทำไม
สถิติโลกแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยนะเว้ยวิ่งหกป่ะใช่ไหมหกปลายเจ็ดต้นอ่ะเออ
อืม หกหกกว่าใช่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 
อีโวเนี่ยนะ
step ไอ้โจทำเนี่ยหกปลายเจ็ดต้นนะ
จะโดน Honda ไหมเหรอวะ
<laughs> เห็นไหมฮอนด้าของโลกเพื่อน
ไม่ต้องจับ
พี่แม็กยังใช้เครื่องเคไหลรถดิฟเลย
แม็กแม็กเปลี่ยนไปเยอะเลยแม็กแม็กไม่เอาพวกอ่ะ <laughs> มันมันผมจะบอกนะว่ามันแล้วปีนี้โค้ชแท็กพัฒนาไปด้วยประเทศไทยน่าน่าสนใจนะน่า
ใช่ใช่ใช่
ดำหมดเลย
สนใจนะ
ใช่
น่าสนใจนะนี่เขาเป็นคนตัวตั้งตัวตีในเรื่องของการทำ
ใช่
track นะครับ
ใช่
ครับ
เป็นคนออกมาว่าใครไม่ทำกูทำ
อืม
และทำออกมาได้ดีแล้วรถทุกคันเวลาแม่งก้าวกระโดดหมดเลยนะ
ถูก ใช่ใช่
นี่แหละพี่แม็กนี่คุณต้องตบมือกันหลังหน้าจอทีวีหลังหน้าจอโทรศัพท์คุณเลยนะไม่มีผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่บ้าทำ
ใช่ <laughs>
track กันถึงวันนี้นะ
ก็พอเราไปดูอะไรดีๆใหม่ๆที่มันจะพัฒนาวงการเมืองไทยได้เราก็เอาเข้ามาใช้อะไรเงี้ยเพื่อให้มันดีขึ้นปลอดภัยขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อืม
อืม
เวลาก็จะเร็วขึ้น
เครื่องเสร็จแล้วตัวถังมีอะไรพิเศษไหมครับ
ไม่มีเหมือนเดิม
มันเหมือนเดิมไดชาร์ปเผาขับเป็น
ไม่ต้อง
อ๋อเพลาขับยังเดิมอยู่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
วัสดุพิเศษไหม เผาข้าง
เดิมหมดเลยยัง drag radial ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนงบหมดด้วยแหละ
งบมันหรืองบพี่
งบกูงบงบกูงบกูงบกู
งบพี่ไม่หมดหรอก ไม่มีหมดงบพี่อ่ะงบพี่แม่ง
หมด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 
infinity
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไปลงหน้ายาวดีกว่า
เออ
พี่แม็กบอก
เออน่าสนใจคันนี้เครื่องยนต์ทุกอย่างเต็ม steam หมดแล้ว
อ่าเหลือระบบส่งกำลังพวกเพลากลางเพลาข้างนี่แหละ
คันนี้เคยวิ่งอยู่เวลาที่เท่าไหร่พี่ล่าสุดที่เขาวิ่งอะพี่
เท่าไหร่วะเก้าเท่าไหร่สักอย่างจะไม่ได้แล้วล่าสุด
อืม
คือโจมากับเทคโนโลยีที่ล้ำ
ครับ
มันไม่อยู่ด้วยลืม
หน้าแต่แบบโน้ตฮาว
ไม่ค่อยได้สนใจคันนี้
แล้วโน้ตฮาวมันยังไม่ได้
อ่าฮะ
วันหนึ่งพวกแก๊ง อี โว พวกอะไรเขาก็มาแต่อย่าลืมว่าคันนี้นำเทรนด์มาก่อนคนอื่นเขา
อ่า ใช่
ในวันที่ยัง Japanese style
อ่า
คันนี้เป็น ยู เอส style ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันอยู่กับกูไงว่า
ถูกไหมพี่
เออ
นั่นแหละ
อ่าคันอื่นยังเป็น Japan ยังอาอะไร
เจ ดี เอ็มอยู่
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้แต่นี่เป็นยู
อ่า
เอส style ไปแล้วแล้วโน้ตฮาวพี่แม็กตามสไตล์พี่แม็กไม่ลองก็ไม่รู้
ใช่ ถูก
พังชิบหายไม่เป็นไรได้ข้อมูล
อ่า
ใช่อุ้ยลอง
แล้ววันนี้เตรียมตัวเลย
โคตรเยอะมัน
อืม
อืม
ชอบอะลองพังก็ช่างแม่งทำใหม่
แล้ววันนี้เตรียมตัวเป้าหมายตั้งไว้กี่วิครับ คุยกันไหม
ก็ประมาณ drag radial ก็น่าอยู่ประมาณเก้าเก้าบวกลบ
เก้าบวกลบ
แต่เขาแปลกแล้วนะ ในรุ่นมันเนี่ย อี โว อ่ะ
มึงดูคนขับก่อนดี
รถแรงอ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องสอนมันหรือเปล่าพี่ต้องให้มัน
เออ
ฮะ
ไปต้องต้องสอนมันอ่ะ
เรื่องเรื่องมันสอนไม่ได้ อืม
มันเตะมวยเก่งอย่างเดียวอ่ะแต่มันขับรถ
อืม
พูดตรงนะจอดูอยู่ปะกระจอก
พี่เปลี่ยนตัวขี่ไหม
ฮะ
นี่พร้อมเลยเนี่ยเออ
ให้โก้ขี่ปะ
เฮ้ยถามเขาได้เขารู้นะ
แหม
เฮ้ยจริงเหรอเอาโห
ผมเรื่อง เกาะกลางบ้างล่ะ
แต่ก่อนให้มันขี่อยู่
อะไรบ้างล่ะก็
เออ
ไปร่วมสนุกแหละผมรู้จัก
ร่วมสนุก
อ่า
สไตล์พี่แม็กคือพี่แม็กไม่ได้แข่งกับใครไม่ได้อะไรแต่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
พี่แม็กแข่งกับตัวเอง
ใช่
ถูก
ว่าสิ่งที่แม็กทำลงไปด้วยความรู้ที่มีสะสมมา
ใช่
อืม
ตลอดมันสามารถทำให้รถคันหนึ่งถึงจุด B ได้ไหมที่จะได้จากจุด A แล้วเวลาเท่าไหร่ถ้าคุณเป็นแฟน
ใช่ใช่
Mactec จริงอย่างที่บุรีรัมย์
อ่า
ที่ยกล้อออกไป
สุดยอด
คือถ้าเป็นในการแข่งขันมันคือการผิดพลาดแบบมหาศาลแต่นั่นคือข้อมูลที่แม็กเขาเก็บมาแล้วพัฒนาว่าเฮ้ยต่อไปมันจะต้องทำยังไง
อืม
มันจะต้องเป็นแบบไหนใช่ไหมนั่นนะ
ใช่
ใช่
คือข้อมูลผมผมชอบพี่แม็กตรงนี้คือเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย
ชอบลองอะไรแปลกๆที่ไม่เหมือนใคร
ถูก ไม่งั้นมันก็ย่ำอยู่กับที่ไม่
ถูก
ใช่
งั้นมันก็จะต้องตามคนอื่นตลอด
อ่า
ใช่
ทำไมเราไม่เป็นผู้นำเล่า
ใช่ใช่ใช่
ถูกป่ะ นำเมื่อไหร่ทำได้เราไปก่อนเขา
ถูก
ใช่
ถูกไหมอาจจะช้ากว่าแต่เมื่อไหร่นำมันนำยาวเลย
อืม ถูก
ใช่
ถูกไหมทุกวันนี้ก็เป็นคนคิดอะไรใหม่ๆตลอด
ถูกต้อง
เฮ้ยทำไมญี่ปุ่นเป็นไงวันนี้อเมริกากันทุกอู่เลย
ใช่
ถูกไหมพี่แม็ก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยแล้วเขาบินไปเขาศึกษาทุกอย่างความรู้นะครับเพราะฉะนั้นฝากเชียร์พี่แม็กกันด้วยปีนี้สองคัน
ใช่ใช่ อืม ใช่
แต่กลัวว่าถึงวันงานจะโผล่มาสาม ก็ไม่รู้จะโผล่อะไรมาอีกหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เหรอ
คือคนนี้ไม่ได้ไม่ไม่ธรรมดา
เออ
พี่เพื่อนพ่อผมอะเออไม่ธรรมดาพ่ออยู่ด้วยเมื่อกี้จะมา
เอาเหรอ
เออแต่ว่าแกแก่แล้วแกเดินอ้องแอกแล้วแกก็ขออยู่บ้านดีกว่าแกก็เลยบอกว่าฝากความคิดถึงแม็กด้วย
เช่นกัน
เออ
เออพี่
เช่นกัน
มาวันนี้มาถ่ายพี่แม็กครับ
นี่ครับโอ้โห
พญานาคครับสปอนเซอร์ของเรามอบเลยครับเห็นไหมโอ้โหไอ้มืดไอ้เหี้ยโอ้โห
ทำไมอ่ะ
สี่โหลครับ
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลย
พญานาคเครื่องดื่มสมุนไพร
ไว้กินตอนช่วงใกล้ๆแข่งกับสามสามวันสุดท้ายอ่ะกินแทนน้ำ
อืม เฮ้ยพี่ดีเลยเออได้แหละสบายเลยพี่ กินแทงน้ำ
กินแทนน้ำ
พูดว่าอะไรนะ
ตั้งดิตั้งตั้ง
ตั้งตั้งหน่อยตั้งหน่อยสิแข็งแรงสิแข็งแรงสปอนเซอร์เข้าต้องแข็งแรงหน่อยเอออ่ะขอบคุณไปด้วย
ขอบคุณพญานาคนะครับ
เออ
<coughs> มามอบส่งให้พี่แม็กครับพี่แม็กถือเลยครับพี่แม็กตามมึงแล้ว
โอ้โห
ให้กูตั้งให้กูตั้ง
สบายยกเวททุกวัน
เออสบายนะสบายนะพี่แม็กชอบนะครับหาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปห้างสรรพสินค้า
เอ้ย เออ ใช่ครับ
สดชื่นดื่มแล้วมีพลังนะครับ
ใช่ อร่อย
เป็นแฟนพี่แม็กเทคเม้นต์มาข้างล่างเยอะๆกองเชียร์แล้วก็ไปเชียร์กันที่สนามนะครับพูดยาวๆพี่แม็กจะได้มือมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นมืออย่า
อืม
สบายสบาย
สั่น
สบาย
นะครับฝากกันด้วย
ยกเวทวันละเป็นพันโด
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้
พูดเป็นเล่นไปคุณ
ดูกล้าม
จริง
วันนี้สักวันต้องเข้าคอแล้ววันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามครับขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับเครื่องดื่มพญานาคนะครับสุดยอดจริงๆวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออใช่ ครับผม สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
มาถือส่งสายไอ้เช่มันก็ไม่ดูพี่แม็กไอ้
โอ้
ไอ้มืดส่งมาก็ไม่ดู
โห โอ้โห
วางไว้ก็ได้
ยัง
ยังยังยังไม่คัดอีก
ยัง ยัง
พ่อพ่อสบายดีป่ะพ่อสบายดีป่ะสบายดีป่ะ
สบายดีพี่สบายดี
เออเออพ่อเป็นไง
เกือบไปแล้ว
เหรอเป็นเป็นไรเป็นไรเป็นไรอย่าพึ่งดิ
เหรอเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง คุยกับพี่แม็กก่อนดิถามนะเออ
พ่อเป็นติดเชื้อในหู
อ่าอ่า
เหรอ
เอาเหรอเหมือนเหมือนพ่อกูเลยแต่พ่อติดเชื้อที่ขา
ติดเชื้อในหูพี่แล้วก็
อืม
กลืนน้ำลายไม่ได้
แล้วอีโวอยู่ไหนไม่เห็นขับขับแต่กระบะ
อีโวทำสีอยู่มันจะพีพี่
ทำสีอยู่
อ๋อ
ใช่
เอออย่าเออให้มันเห็นโลโก้ชัด
ครับพี่ครับ ครับได้พี่
พี่เดี๋ยววันวันที่แข่งอะพี่เอาไปเนี่ยผมว่ากินดีเลยนะ
โอเค ครับ
ๆรอรอรอ
ใช่ใช่กินดีเลย
อันนี้รถอะไรนี่รถอะไร
นี่เป็นมีทุกรสแล้ว
มีทุกรสพี่ มีทุกอย่าง
อ๋อ
มีวิตามิน
ทุก
ผสมอยู่ในนี่เหรอ
ซีใช่
ผสมอย่างนี้เลยผสม
อ๋
พี่
อย่างนี้เลยพิเศษสำหรับพี่เลย
เยอะอร่อยเลย
อโอเคโอเคโอเค
อืม
อันนี้เป็นเป็น
อ๋อครับ ครับ
<laughs>
ช่างคุยซะด้วย แหมช่างถามแหมโปรดิวเซอร์มึงก็อีกตัวไงตากล้อง